กำลังลุ้นอยู่ น้องน้องหมูน้องหมูกลัว
คือตัวอะไร
นี่ค่ะ
มันมาจากไหน
นี่ อันนี้อันนี้ใครเคยทานบ้างไม่รู้นะ
คือ
แต่ว่าแม่ เคย
หนูก็เคย
จริงเปล่าเอาลองดูสิ
เออ เอาลองดิเอาลูก
ไม่เอา
เข้ม
เค็มเด็กไม่กล้ากินค่ะ เพราะว่า เด็กไม่เคยกินป๊าป๊าเคยกินไหม
เคย
หนูไม่เคยกล้ากินแล้วหนูมันแบบว่าเค็มมาก
อืม
คือตัวอะไรอ่ะ
ไม่เค็มไม่เค็ม
ตัวอะไรไหน
เขาเรียกกิ๊กโก่งป่ะพ่อ
ใช่เลยจิ้งโก่งจิ้งโก่งใหญ่
อืม อันนี้ตัวเป็นตัวผู้
ตอนนี้เขาจะเลี้ยงกันเลี้ยงกันซะส่วนมากแล้ว
ใช่อืม
ธรรมชาติตัวมันจะเล็ก
ถ้าอืมถ้าเป็นตัวเมียมันจะตัวเล็ก
ใช่
เฮ้ยนี่หนูจับได
แต่ไม่มีไข่เลยนะอันเนี้ย
้
ไหนไหนน้องหมูมาโชว์หน่อยดิ
น้องหมู น้องหมูไม่กล้าจับตรงต้องใช้ตะเกียบ <laughs> ไอ้ยลงไปในน้ำจิ้มแล้ว
อ้าว
เอ่อมันมันต้องมันต้องมันต้องอร่อยแซ่บชัวร์ดิ
อืม อร่อยอยู่นะคะ
แม่ชิมตัวนี้
ย้อนวัยเด็กค่ะ
ไหนไหนปลาปลาลองชิมหน่อยดิ
เอาทำปลาลองชิมหน่อยย้อนวัยเด็ก
แม่แม่แม่ก็ดูน้ำจิ้มซีฟู้ดดิ
อืม อร่อย
แม่ดูน้ำ
อร่อยนะ
มันมันดี
จิ้มดิ
ยิ่งถ้าเป็นตัวเมียนะไข่เยอะมากเลยอ่ะ
อืม
เพื่อนๆคนไหนเคยทานนะคะ รสชาติเป็นยังไง คอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าที่บ้านตัวเองชื่ออะไร
มันมันมัน จิงโก่งแหละ
แต่ที่นี่เขาเรียกจี้โก่ง
มัน
จ้าอร่อยค่ะ
อร่อย อืม
โอเคจ้า อร่อยจ้าเพื่อนๆ
วางมั่งก็ได้ เดี๋ยวหมดให้ปลากินมั่งอ่ะมาไหนไหนโชว์อีกทีน้องหมู
ของอร่อย น้องหมู น้องหมูยังไม่กล้ายังใช้ตะเกียบหยิบ ยังใช้ไม้จิ้มอยู่
เอามาไหนไหนดูดิมันโชว์โชว์ปลาดิ
อืมอืมฮะ
อ้าวอ้าว
จิ้มในกันอะไรลูก
ไม่เอาอยากใช้
โอ้
กินเลยน้องหมูชิมชิมหน่อยดิ
น้องหมูชิมดูที่ลูก
อร่อยลูก
ไม่กล้า เด็กรุ่นใหม่ไม่กล้ากิน แต่รุ่นป๊าป๊ากับแม่อะกินได้ ยังยังยังเคยได้กินอยู่เอาละไม่ได้ดูแต่วันนี้ป้าป้านานาไม่เห็นแล้ว
ทาน อ่าอ่าแม่แม่หยิบปิดคลิปหน่อยแล้ว
จ้า นี่จ้า
จิ้งโกรง
จิโก่งค่ะ
รอน้องหมูปิดคลิปไม่ไหวอ่ะเอาโอเคครับ
นี่ไง
เป็นไงลูก
เค็ม
เค็ม
เค็มอ่ะกินเลยเคี้ยวเลย
จริง ๆ ไม่เค็มหรอกค่ะ แต่เขากลัว
เคี้ยวเลย
เป็นไงคะ
ลองกอยลองกอย
เรามาเราเรามาแหละปลาได้ปิด
ลองกอย
ปิดคลิปแล้วลูก
พอกินจิโก่งแล้วร้องเพลงนี้เลยเหรอ
อ้าวโอเคครับ
อร่อยค่ะ จิโก่งตัวใหญ่ ๆ เป้งๆ อย่างนี้เลยค่ะ